สวัสดีค่ะ พอเสร็จงานนะคะ เสร็จ งานลุงก็มาถึงเมื่อกี้นี่เองนะคะ ไปมอบ ของให้ทางโรงเรียนวัดบ้านสรศรีเนาะไปวัด มานะคะ แล้วก็ไปอนามัยไปมอบของที่อนามัยไปมอบเตียงที่อนามัย แล้วก็ไปมอบ ธงให้กับโรงเรียนบ้านจำปาดง แล้วก็ไปบ้านสรศรีนะคะ กลับมานะคะมืดฟ้ากำฝนมาเลยนะคะ ลมพายุมาเหมือนจะรอว่าให้ลุงทำธุระ เสร็จนะคะ ก็เทลงมาเลยนะคะ เนี่ยปกติฝนตกทุกวันนะคะ แต่วันนี้เป็นวันงานเนาะ เหมือนปู่ไม่ให้ฝนตกนะคะ พอเสร็จภารกิจนะ ลุงกลับมาถึงไม่ถึง5 นาทีนะคะ ดูสิท้องฟ้าเปลี่ยนสีนะคะ ท้องฟ้าเปลี่ยนแปลง จากท้องฟ้าสว่างแดดจ้านะคะ กับมืดมิด ฝนเทลงมาอย่างหนักเลยนะคะ โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนาะไม่น่าเชื่อเลยนะคะ มันเหมือนปาฏิหาริย์จริงๆนะ แม่ดาติดแล้ววิ่งไม่ทันคุณอนุวัฒน์ก็วิ่งแล้ว โอ้แม่ดาว่าจะวิ่งกลับบ้านเนี่ยไม่ทันเลยนะคะ ดู ตกกระหน่ำลงมาอย่างหนัก ตอนแรกว่าจะวิ่งไปปิดประตูนะคะไม่ทันค่ะ ตอนแรกว่าจะวิ่งไปปิดประตูไม่ทัน ไม่รู้ว่าจะได้ปิดหรือเปล่านะคะถ้าฝนไม่หยุดนะคะ ก็ไม่คิดว่าฝนหรือว่าพายุจะมาเร็วขนาดนี้นะคะไม่คิดว่าฝนจะมาเร็วขนาดนี้เมื่อกี้ยังสว่างแดดจ้าอยู่เลยนะคะ เนาะเมื่อกี้ยังสว่างแดดจ้าอยู่เลยนะคะ ดูพายุลมแรงขนาดนี้นะคะฝนก็มา วันนี้เราไปตั้งแต่เช้านะคะตั้งแต่ไปทำบุญตักบาตรนะคะวันนี้ บวงสรวงพระแม่ธรณีมวยผมนะคะ ก็เสร็จจากทำบุญตักบาตร บวงสรวงพระแม่ธรณีเสร็จ เราก็มาที่อนามัยจำปาดงนะคะมอบเตียงนะคะ มอบเตียงเสร็จเราก็ไปที่โรงเรียนนะคะมอบเสาธงนะคะฉลองเสาธงให้กับโรงเรียนจำปาดงนะคะแล้วก็ กลับมาจากโรงเรียนจำปาดงก็ไปบ้านโรงเรียนบ้านสรศรีนะคะเพิ่งลงจากรถแมบแมบนะคะเอาจากผลไม้ใส่ถังยังไม่ทันเสร็จนะคะ ฝนก็ กลับ ตลับทันทีเนาะ ท้องฟ้าปิดเทลงมาเลยนะคะ เหมือนว่าจะหยุดไว้ก่อนเนาะเหมือนว่าจะตกตั้งแต่เช้าแล้วแต่หยุดไว้ก่อนนะคะแดดร้อนมากเลยนะคะวันนี้ นี่แหละค่ะคือมันเหมือนกับปาฏิหาริย์เนาะ เหมือนกับปาฏิหาริย์เหลือเชื่อจริงๆนะคะ ตอนแรกว่าจะวิ่งไปไม่ทันนะคะ ก็เลยติดฝนอยู่นี่ ติดฝนอยู่ที่หน้าองค์ปู่ ตอนแรกคิดว่าจะตกตอนกลางคืนนะไม่รอเลยค่ะ พอลุงทำธุระเสร็จกลับมาถึง ตกลงมาทันทีเลยนะคะ นั่นไงรถลุงก็เพิ่งจอดนะคะ รถลุงก็เพิ่งจอดกลับมาจากบ้าน โรงเรียนสรศรีนะคะ เดี๋ยวรอให้ฝนซาอีกนิดนึงก็จะไปปิดประตูแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้แม่ดา แฟมิลี่ด้วยนะคะ อ๋อ พ่อฟื้นกับแม่คำใสไปไหนมาเนาะ